สวัสดีครับสวัสดีครับนะวันนี้มาลุยต่อนะครับกับอ่ารุ่นพระปิตาพิกดวงนะครับของพระอาจารย์หลวงปู่อิ่มนะครับโอวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับเป็น EP อัปเดตนะครับวันนี้ EP อัปเดตจัดมาให้เลยครับแบบว่ารายการพิเศษของรุ่นนี้นะครับจะเป็นรายการนะครับพิเศษหมดเลยนะครับที่องค์ละสองร้อยแปดสิบาทนะครับ ที่องค์ละ280บาทนะครับเราให้ราคาเดิมพีช่ชายแต่เราจะจัดโปรคู่ให้นะครับนะปกตินะฮะสองบาทจะอยู่ที่คู่560ใช่ไหมครับพี่นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะโปรโมชั่นนะฮะในราคาเดิมนะราคาเดิมนะครับราคาโปรก็คือจาก560คู่เนี่ยฮะจะเป็น450เหมือนเดิมนะฮะ450บบาทเหมือนเดิมแต่แค่วันนี้จะเป็น EP ที่ จะเป็นรายการพิเศษอย่างเดียวเลยนะครับยี่สิบเอ็ดองนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันพี่นะชอบถูกใจองไหนนะครับลองเลือกชมเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับรายการที่หนึ่งครับพี่นะครับจะเป็นรายการทีเด็ดเลยฮะนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้เป็นเนื้อลายเสือนี่ครับทูโทนนะฮะผสมผงสมเด็จตะกรุดทองสองดอกนะครับนี่ฮะ ตรงแขนจะฝั่งพลอยพี่นะโรจีวอนเซตินนี่ณวนเวียนแล้วก็ฝังเพชรด้านหลังหนึ่งหนึ่งดอกนะครับเลขคนเบอร์มันเลขยี่สิบเอ็ดนะฮะนี่ฮะราคาทั้งกันทุกองพี่นะองค์ละสองร้อยแปดสิบาทนะครับรายการพิเศษเลยนะครับยกคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สองครับนี่ฮะรายการที่สองสายลุงทูโทนนะฮะเนื้อแดงสบู่เลือด ตะกรุดทองสองดอกกําไรทองคู่ฝังหมุดนะนะฮะจิววอนสายสินเนี่ยนะ,ะฝังหมุดนะจิววอนสายสินเลขคนจำนวนองค์นี้หมายเลขแปดครับเลขคนจำนวนองค์นี้หมายเลขแปดครับนะสวยทุกรายการแน่นอนในการรายการวันนี้ถูกใจพี่ๆแน่นอนต่อมารายการที่สามรายการที่สามครับรายการนี้เป็นอ่าสายลุ้งทูโทนเจ้าน้งเงินนะฮะตะกรุดสองดอกกำไรทองคู่ฝังพลอยจิววอนสายสินครับ องที่สามนะครับเลขโค้ดเบนวนหมายเลขเก้าครองที่สามเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าครับอที่สี่นะครับ,รบเป็นรายการเดียวกับเมื่อคูค่นะฮะรายการยี้เลขโค้ดจำนวนสามสิบนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนี่ฮรรายการยี้รายการที่สี่นะครับรายการที่ห้าครับนี่รายการที่ห้าเป็นสายลูงทุททน่นนะฮะ เจสออนเข้มนะครับนะตะกุดทองครูฝังพลอยนะจีวอนสายสีด้านหลังฝังตะกุดเงิน8ดอกเลขค้ดเบอร์หมายเลข4นะครับเลขค้ดเบอร์หมายเลข4นะครับเนี่ยฮะนี่ฝังตะกุดเงินนะครับนะในการนี้รายการนี้นะครับขอแซกมานิดหนึ่งนะครับขอแซกมานิดหนึ่งอง์นี้นะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่นะครับ ที่4 0 0รบาทนะครับนะอันนี้ขอแซกนิดน,นึงพี่นะมีบางรายการที่แซกเข้ามานิดน,นึงนี่ะองค์นี้อยู่ที่4 0 0บาทนะฮะจะกุดเงิน8ดอกนะครับเงินแท้8ดอกนะครับรายการที่5้าต่อมารายการที่6ครับนี่นี่ฮะรายการที่6นะรายการเดียวกับรายการที่2หรือเปล่านะครับรายการที่6นะครับนี่ครับรายการที่6จะเป็นเนื้อทุทนแดงสบู่เลือดนะครับจะกด2ดอกนี่ฮะฝังโตส นี่ครับหน้าแข้งนะครับเลขโคดจำนวนสิบสามนะครับรายการที่หกต่อมารายการที่เจ็ดครับนี่ครับรายการที่เจ็ดนะครับเนื้อสายลุ้งนะครับลายทหารทูโทนผงสมเด็จตะกุดทองสองดอกนะครับก็ลายทองคู่ฝั่งครกนะฮะจิ๋ววอนซ้ายสินเลขโคดจำนวนสิบเก้าครัรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะสวยทุกองค์วิชานะครับนวันนี้คัดมาให้แล้วนะครับต่อมารายการที่แปด รายการที่แปดเป็นเนื้อสายลุงนะฮะสะบู่เลือดตะกุดทองสองดอกฮะกำไยทองคู่ฝั่งเพชรน,นะฮะนี่หลังนี่ฮะหลังฝั่งตะกุดด้วยนะครับเลขคนจเบอร์สิบห้าหลังฝั่งตะกุดในองค์นี้นะฮะนี่ฮะาาร,รายการที่แปดรายการที่เก้าครับรายการที่เก้านี้รายสังคติเงินนะครับรายการนี้สังคติเงินนะครับ ลายการนี้เนื้อสายลุ้งนะฮะทูโทนเท้าผงทูบนะฮะตะกุดทองเจ็ดดอกนะฮะสักติเงินโลจิวอนและสายสินเลขคุณตเบอร์หมายเลขรวยพี่หมายเลขแปดฮะนี่ฮะรายการที่เก้าต่อมารายการที่สิบสิบกับสิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับจะเป็น,นเนื้อสายลุ้งลายทหารทูโทนผงสมเจ็ดนะฮะ ตะกุดทองสองดอกกับลาทองคู่นะฮะหลังฝั่งตะกุดสามดอกนะครับหลังฝั่งตะกุดสามดอกนะฮะรายการที่สิบนะฮะจะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดจะเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขเจ็ดนะฮะนี่ฮะสวยเลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบสิบเอ็ดครับต่อมารายการที่สิบสองกับสิบสามครับรายการที่สิบสองกับสิบสามนะครับ รายการนี้นะครับเป็นสายลุงทุทนนะครับผงสมเด็จนะครับตะกุดทองหนึ่งดอกสังกติทองฝังมุดนะฮะโคสสายสินนะครับ,รนะรบอง์ที่สิบสองจะเลขโคสเบอร์หมายเลขห้าองที่สิบสามเลขโคสเบอร์หมายเลขสามสิบนฮะนี่ฮะองนี้ฝังจะแบบไม่เห็นเลยนะนี่ลองเลือกดูนะครับชอบอง์ไหนนะครับ นี่ฮะอนที่สิบสองก็สิบสามนะครับต่อมารายการที่สิบสี่ฮะนี่สิบสี่ก็สวยนะรายการที่สิบสี่เลขโค้ดนัมเบอร์มันเลขยี่สิบหกครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงทูโทนเกสรเข้มตะกุดทองสองดอกกำไรทองคู่ฝังพลอยนี่ฮะจีวอนสายสินเลขโค้ดนัมเบอร์ยี่หกรวมกันจะแปดฮะรายการที่สิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิ้าเนื้อสายลุงทูโทนนี่ครับนะเทาผงทูบตะกุดทองนี่ฮเจ็ดดอกนะครับจีวอนสายสินนี่ฮะจีวอนตะกุดด้านหน้าเจ็ดอกนะครับรายการที่สิบห้านี่สวยงามนะในคเบอ่บห้านีครับต่อมารายการถัดไปครับรายการที่เป็นรายการพิเศษนะฮะมาจัดให้หนึ่งรายการนะฮะ รายการนี้นะครับเป็นตะกรุดทองทิพย์นะฮะเป็นทองขูบทองทิพย์ห้าดอกนะครับนี่ฮะสวยๆนะรายการนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบาทนะครับจะมีรายการแท็กอยู่สองรายการนะพี่นะสะัตว์อีนี้มีรายการสี่ร้อยห้าสิบกับสามร้อยห้าสิบนะครับสี่ร้อยห้าสิสี่ร้อยนี่เป็นตะกรุดแปดจุดเงินแท้แปดดอกเลยนะครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์นะห้าดอกนะนี่ รายการที่สามร้อยห้าสิบาทพอนะครับเป็นรายการแซกนิดหนึ่งนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดรายการที่เป็นเนื้อลายเสือนะครับเนื้อลายเสือซื้อโทนนะครับผงสมเด็จจะกรุดทองสองดอกตรงแขนฝั่งพลอยจีวอนสายสินหลังน่าวนเวียนนะครับฝั่งเพชรเลขโค้ดเบอร์สิบห้านะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อ,อมารายการที่18นะครับอีกหนึ่งรายการพิเศษนะครับนะแซ็กมาอีกหนึ่งรายการนะรายการนี้เนื้อเท้าผงทูบโรยพลอยโรย,ยตะไบทองตะกุดทองเจ็ดดอกนะับฝังมุดนะหลังฝังตะกุดทองที่ปีกาดอกด้านหน้าเจ็ดด้านหลังเก้านี่ด้านหน้าเจ็ดนนข้างหลังเก้าก็พี่จัดเต็มฮะร,รายการนี้เลกคูณตัาเบอร์มาเลขสิบครับรายการที่18ฮะร,รายการนี้เปิดเป็นปันอยู่ที่400พี่นะข้างหน้าเจ็ดข้างหลังแปดครับนะจัดเต็มจริงพี่รายการนี้นะครับ400ป่ะ ต่อมารายการที่สิบเก้าฮะนะฮะสิบเก้ารายการนี้กันหนึ่งรายการพิเศษครับรายนี้รายการนี้เนื้อสายลุ้งทูโทนนะฮะผสมผงในสมเด็จฝั่งเพชรหกเม็ดนะฝั่งตะกุดสามวัชชัตหน้ากากทองแดงเถื่อนนะเลขคุณตัวเบอร์มานลขสองสองครับรายการนี้องค์ละสามร้อยบาทรายการนี้องค์ละสามร้อยบาทนะฮะสามารถจับคู่องค์ได้สองร้อยแปดสิบาทได้ทั้งอีพีเลยนะครับจับคู่เหลือสี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่ฮะนะฮะ เหลือ,อยู่สององค์พี่เดียวองค์เดียว300บาทน,นะครับต่อมาก็อีกองหนึ่งพี่ชายนะครับองนี้เป็นสายลุงทุ้โทนผสงสมเด็จฝั่งเพชร6เม็ดนะครับหน้ากากาทองทิพย์หลังฝั่งตะกุด2ดอกนะเอางี้นะชุดนี้ขอไม่รวมพี่นะชุดนี้ขอให้รวมองค์นี้แล้วกันนะครับใครจะจับคู่ขอรวมองค์นี้เลยเพราะรายการนี้เป็นฝั่งเพชรนะครับฝั่งพลอยเหมือนกันนะครับหน้ากากาเหมือนกันคู่นี้ผมขอให้500พี่นะลดไปให้นะขอ500พอคู่นี้นะครับรายการที่1 9 20 ต่อมาการยีิบเอ็ดนะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการยีิบเอ็ดรายการสุดท้ายรายการนี้เป็นเนื้อสายลุกนะครับงานผสมผงสมเด็จลอยพลอยนพเก้านะฮะจีวรสายสินหลังน่าอุ่นเวียนนะครับนี่ฮะจัดไปนะครับชุดนี้รายการยีิบเอ็ดนะครับเอาไปสองร้อแปดสิบเหมือนกันฮะเลข้อเสนอทียิบสามนะครับนะขออีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับนะขออีกหน่อยนึงแล้วกันเป็นรายการที่ยี่สิบสองยิบสองครับนะนี่ ลายการนี่เนื้อไม้พยุงนี่ครับตะกุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับซึ่งงานพุทธ์ถิ่นอยู่แล้วพี่เป็นงานแกะสลักเลขคดตําเบอร์รองแม่ทับด้วยฮรรายการยี่สิบสองเลขคดตําเบอร์รองแม่ทับด้วยครับรายการยี่สิบสองนะครับเอาไปสามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายสามร้อยบาทเหมือนเดิม,มครับรายการยี่สิบสองต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นกระดูกช้างประกบนะฮะไม้นิ้วดำนะฝั่งเพชรตะกุดเงินหนึ่งดอกนะะรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันพี่ชาย 300บาทเหมือนกันพี่เล็กคนจเบอร์ยีบนะครับสามรบาทเหมือนกันนะครับใครรับคู่ผมขอที่ห้ารใครรับคู่ผมขอห้าพีงานพษษุทธศิลป์มีที่เป็นงานแกะสลักนะครับไม่ไง่ายน,นะพี่ชายนะครับรนะการยี่สิบเอ็ดการยี่สิบสองนะครับไอยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับนะต่อมาเป็นรายการนำเลิกหน่อยนะครับไหนก็ไหนละนะรายการนำเลิกเป็นรายการที่ยี่สนะครับเหมือนเดิม นะครับเหมือนเดินพิจารณนะครับยี่สิบห้านะครับขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับเนี่ยครับเป็นรายการนําเลือกนะเลขคูณตัวเบอร์เก้าสิบหกกับเลขคูณตัวเบอร์หมายเลขสี่นะเป็นรายการนําเลือกนะพี่ารยนะครับขอแบ่งให้พี่ๆนะครับองค์ละห้าร้อยบาทองค์ละห้าร้อยบาทนะท่นพี่นะรายการที่ยี่สี่กับยี่ห้านะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับรายการนําเลือกพี่เรียกมาจากวัดเลยนะรายการนําเลือกนะครับ วันนี้ก็มีแห็นประมาณนี่พีชายนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่พทุกท่านที่ติดตามด้วยวกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ